นี่คือชุดเครื่องแบบญี่ปุ่นในสมัยก่อน อายุร่วม100 ปี FC พี่โอ๊คนำมาจากที่บ้านมาให้พี่โอ๊คช่วยดู โดยชุดเครื่องแบบญี่ปุ่นชุดนี้อยู่ในกล่องไม้ขนาดใหญ่ พี่โอ๊คสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชุดของข้าราชการพลเรือนในสมัยก่อน พี่โอ๊คยังสังเกตอีกว่าชุดนี้มีหน้าตาคล้ายกับชุดของยาสุกิจิยาตาเบะ เป็นอดีตอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศสยามช่วง 2475 โดยมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อประวัติศาสตร์การเมืองไทย เพราะว่าเป็นคนบันทึกเรื่องราวและเหตุการณ์ในช่วงการปฏิวัติไว้ และมีหนังสือนำข้อมูลไปตีพิมพ์อย่างมากมาย พี่โอ๊คชื่นชอบของเก่าของสะสม ก็มี FC ส่งมาให้ชมอยู่เรื่อยๆ พี่คนนี้ก็แอบติดตามพี่โอ๊คอยู่ และวันนี้ก็ได้มีโอกาสเจอกัน ชุดต่อมาเป็นชุดทหารปืนใหญ่นายร้อยชั้นสัญญาบัตรของญี่ปุ่น มองในรูปอาจจะดูใหญ่แต่ชุดจริงตัวเล็กมาก เลยแอบสงสัยว่าคนญี่ปุ่นในสมัยก่อนตัวเล็กมากจริงๆ พี่โอ๊คดูท่าทางจะชื่นชอบมาก เพื่อนๆคนไหนมีของเก่าของสะสม อยากให้พี่โอ๊คช่วยดู ทักและส่งข้อมูลกันมาได้เลยครับ